สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกชินใช้เจสบูทกลับไปหมู่บ้าน จากนั้นก็ขอให้ยามเฝ้าประตูทางเข้าหมู่บ้านไปเรียกคุณชาวรินให้ ผ่านไปพักหนึ่ง คุณชาวรินก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมยามเฝ้าประตู พร้อมด้วยข้าราชการประจำหมู่บ้านนี้ข้างๆกาย พวกนายล่ามังกรแล้วจริงๆหรอเออ แต่ยังเหลืออีกเยอะพอสมควร ถ้าไม่ฉวยโอกาสนี้ลดจำนวนลง อาจเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ถ้าอย่างนั้นท่านฮาว ถ้าที่อื่นปลอดภัยเหมือนที่นี่ก็ถือว่ายังดี แต่มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งโดนจู่โจม และมีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตแล้ว เขาต้องโดนทวงถามความรับผิดชอบแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันแค่ลดจำนวนมังกรลงก็พอไม่ใช่หรอ ไม่มีปัญหาอะไรสักหน่อย โอ้โอ้ยังไม่ชัดเจนแท้ๆ กับพูดเหมือนฮาวต้องพบจุดจบแน่นอนเลย ข้าราชการนั่นคงเป็นลูกน้องของฮาว แต่ขืนปล่อยมังกรไว้แบบนี้จนหมู่บ้านถูกจู่โจมอีก คราวนี้ต้องโดนสั่งให้รับผิดชอบแน่ ถือว่าเตือนแล้ว ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ข้าราชการควรทำมีอย่างเดียว เข้าใจแล้วจะรวบรวมทหารไปล่ามังกรเดี๋ยวนี้เลย ตัดสินใจได้ฉลาดมาก ออกตอบแล้วยื่นมือไปหาข้าราชการ ข้าราชการจับมือออกเหมือนปลงตก ก่อนจะหันกลับไปในหมู่บ้านเฮ้อ น่าจะลดจำนวนผู้เคราะห์ร้ายจนเหลือน้อยที่สุดได้นะ เอ๋ ตอนนี้ยังไม่มีผู้เคราะห์ร้ายเลยนะคะ ออกมองตามหลังข้าราชการคนนั้นและพึมพำเบาๆ ทำให้อาลิสมีปฏิกิริยาต่อคำพูดนั้น ตอนนี้นะนะ หลังจากนี้ต้องออกไปล่ามังกร กล้าพูดเหรอว่าจะไม่มีผู้เคราะห์ร้ายเลย ออกถามพลางสงสัยตามมองคุณลีฟานออกจะน่าอายสักนิด แต่บรรดาทหารของอาณาจักรนี้ไม่เก่งกาจเท่าพวกองค์ชายครับ น่าจะได้รับความเสียหายไม่ใช่น้อย คุณชาวลินตกใจต่อคำพูดนั้น หมายความว่ายังไงคะ รีฟาน พวกเขาเป็นถึงมืออาชีพ ด้านการล่ามังกรเชียวนะคะ คุณรีฟานได้ฟังคำพูดนั้น จึงยิ้มเฟื่อนบอกกับคุณชาวลิน เพราะเป็นตอนนี้ผมถึงได้รู้ครับ ว่าพวกเขากับพวกองค์ชายและท่านชิน มีพลังต่างชั้นกัน จนไม่อาจถมช่องว่างระหว่างกันได้ หรือต้องบอกว่าแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ ระเรื่องนั้นหมายความว่ายังไงขอโทษทีแต่ออกเดินทางกันได้หรือยัง คุณชาวรินทำท่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ออกตัดบทเสียก่อน คุณชาวรินตกใจจึงหันไปพูดขอโทษออกแล้วกางแผนที่ ต่อไปคือที่นี่ค่ะ จากนั้นคือที่นี่ แล้วก็ตรงนี้คือแห่งสุดท้าย ถ้าใช้เวลาประมาณนี้ คงไปได้ครบทุกที่ภายในวันนี้สินะ น่าจะอย่างนั้นค่ะ เหลืออีกสามแห่งหรอ ถ้าไปถึงหมู่บ้านนั้นก่อนจะถูกจู่โจมก็คงดี สรุปแล้วรีบๆไปดีกว่า ดังนั้นชินจึงใช้เวทมนต์ลอยตัวกับทุกคน ซีซีรีเดินเข้าไปหาคุณชาวริน ส่วนชินเป็นคนดึงคุณรีฟานอีกครั้ง สีหน้าของคุณรีฟานหลังใช้เวทมนต์ลอยตัวยังคงย่ำแย่เหมือนเดิม แต่ไม่ได้ตะโกนออกมา แสดงว่าคุ้นเคยขึ้นมานิดหน่อยละมั้ง ถึงจะส่งเสียงครวญครางก็เถอะ เอ้า ไปกันได้แล้ว ครับ ค่ะ ด้วยเหตุนี้พวกชินจึงบินบนท้องฟ้าไปช่วยหมู่บ้านที่เหลือณถนนสายหนึ่งในควานหลง ณ ตรงนั้นมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังขนสัมภาระขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นพวกทหารติดอาวุธ ทว่ามีรถม้าตกแต่งหรูหรา ไม่เข้ากับกลุ่มคนบรรยากาศอันตรายเหล่านั้น หืม ไปให้เร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ มันคือรถม้าของฮาว ข้าราชการอาณาจักรควานหลงนั่นเอง ฮาวเอาตัวรอดจากคณะกรรมการไต่สวน ภายในตำหนักยูโคได้สำเร็จ เขาชะโงกหน้าออกจากหน้าต่างรถม้า มาตวาดเสียงใส่ทหารที่อยู่ใกล้ๆ แต่ความเร็วเดินรถไม่เพิ่มขึ้นเลย ค่ะ ขออภัยครับ ของสิ่งนั้นมันหนักมาก คงเร่งความเร็วมากกว่านี้ไม่ได้เฮ้อ พอแล้ว เอาเป็นว่ารีบไป ค่ะครับสัมภาระขนาดใหญ่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความเร็วในการเดินรถขบวนของห่าวไม่เพิ่มขึ้นแต่สัมภาระนี้คือความหวังหนึ่งเดียวสำหรับห่าวจึงทิ้งมันไปไม่ได้แน่แม้จะอยากเร่งรีบแต่ก็ไม่สามารถรีบร้อนได้ห่าวรู้สึกหงุดหงิดเช่นนั้นเขาพุ่งออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวอยู่ในรถม้าเฮ้อทำไมเราต้องเจอกับเรื่องแบบนี้แผนการของเราน่าจะสมบูรณ์แบบแต่ว่าเจ้านั่นพอเจ้าผู้ช่วยนั่นหาวไม่ได้พูดผิดไปรายงานวี่แววการปรากฏจำนวนมากของมังกรน่าจะถูกส่งมาหาผู้ช่วยหากเครือข่ายติดต่อของหาวทำงานเป็นปกติรายงานนั่นน่าจะส่งมาถึงตัวผู้ช่วยแต่ว่าผู้ช่วยกลับหายตัวไปโดยไม่ได้รายงานเรื่องนั้นกับเขาผลสุดท้ายหาวจึงก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่ปล่อยให้หมู่บ้านถูกจู่โจมโดยไม่อาจรับรู้สัญญาณเตือนก่อนเกิดการปรากฏตัวจำนวนมากของมังกรวิกฤตครั้งนี้ของหาวเกิดขึ้นเพราะผู้ช่วยของเขาอย่างแน่นอนแต่เดิมทีผู้ช่วยทำแบบนี้เพราะการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของหาวเองผู้ช่วยต้องอดทนต่อการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของหาวทุกวี่ทุกวันแต่ละวันจะโดนดูถูกดูแคลนอยู่เสมอพอมีอะไรขึ้นมาก็ถูกตวาดด่าทอเขาอดทนต่อวันเวลาเช่นนั้นเพราะหาวเป็นข้าราชการชั้นสูงคำพูดของเขามีน้ำหนักและมีตำแหน่งสูงที่สุดในบรรดาข้าราชการหากเป็นผู้ช่วยของเขาจะมีตำแหน่งสูงกว่าผู้ที่มีตำแหน่งเดียวกันคนอื่นๆเหนืออื่นใดคือได้เงินเดือนสูงขึ้นอีกอย่างจนถึงตอนนี้ไม่ว่าจะพูดจาย่ำแย่ขนาดไหนเขาก็ไม่เคยลงไม้ลงมือกับผู้ช่วยโดยตรงแต่หาวทำลายผู้ช่วยของเขาเพราะแผนการเล่นงานคณะทูตในคราวนี้ล้มเหลวตอนที่หัวของผู้ช่วยโดนที่ทับกระดาษซึ่งหาวปาใส่เขาแถมยังถูกตำหนิอย่างรุนแรงข้างในตัวเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดผึงจนถึงตอนนี้เพื่อปกป้องตำแหน่งผู้ช่วยของข้าราชการชั้นสูงแม้ปวดท้องเพราะความเครียดเขาก็ยังพยายามทำหน้าที่จนลุล่วงแต่กลับได้รับผลตอบแทนเช่นนี้ทำให้ตอนนี้เขาทอดทิ้งหาวและไปขอความคุ้มครองจากข้าราชการอื่นที่เป็นคู่แข่งของหาวกล่าวคือสถานการณ์วิกฤตนี้เกิดจากตัวของหาวเองเรียกได้ว่ากรรมตามสนองแต่หาวหลงเชื่อว่าตัวเองคือคนพิเศษและคิดว่าความผิดพลาดทั้งหมดเป็นเพราะคนอื่นเขาจึงเชื่อสนิทใจไม่มีข้อกังขาว่าการที่ตัวเองตกอยู่ในวิกฤตเช่นนี้เป็นเพราะผู้ช่วยที่หักหลังเขาหาวคิดแบบนั้นคิดกระทั่งว่าจะเล่นงานผู้ช่วยให้สมน้ำสมเนื้ออย่างไรดีตอนนั้นเองรถม้าพลันหยุดกระทันหันอะไรอีกทำไมถึงหยุดน่าจะยังเหลือระยะทางอีกเยอะกว่าจะถึงหมู่บ้านเป้าหมายหาวไม่รู้ว่าทำไมรถม้าถึงหยุดมีทหารเดินเข้ามาหาหาวดวงอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับการเคลื่อนทัพตอนกลางคืนมันอันตรายเราเลยจะเตรียมตั้งค่ายครับหาวได้ยินคำพูดนั้นทำให้สติขาดผึงตั้งค่ายเหรอคิดว่ามีเวลาว่างจะทำแบบนั้นหรือไงเดินทางต่อเดินทางทั้งคืนนี่แหละแต่แต่ว่าพอดวงอาทิตย์ตกจะเสี่ยงอันตรายเพราะมองไม่เห็นนะครับอีกทั้งยังต้องให้พวกทหารพักผ่อนกับกินอาหารแค่นั้นอดทนหน่อยสิตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นแค่นี้ก็ไม่เข้าใจหรอเจ้าคนไร้ความสามารถนี่ทราบแล้วครับรีบไปสิพอหาวพูดจบก็ปิดประตูรถม้าอย่างแรงไม่ว่าใครหน้าไหนก็มีแต่พวกถ่วงแข้งถ่วงขาเราหาวพูดตำหนินายทหารที่มาบอกเรื่องไร้สาระอยู่ในรถม้าส่วนทหารที่ถูกตำหนิว่าไร้ความสามารถพอห่างจากรถม้าก็เขม็นมองรถม้าขณะพึมพำเบาๆ ใครกันแน่ที่ไร้ความสามารถทหารพูดจบจึงไปบอกคำสั่งจากฮาวกับพวกทหารอื่นๆแน่นอนว่ามีความไม่พอใจเกิดขึ้นในบรรดาพวกทหารพอนึกว่าจะได้พักผ่อนกินข้าวกินปลาแล้วกลับไม่ได้รับอนุญาตให้ทำแบบนั้นและโดนสั่งการไร้เหตุผลให้เดินทางโต้รุ่งเมื่อได้รับคำสั่งแบบนี้คงไม่อาจยอมรับแต่โดยดีทว่าก็มีเหตุผลทำให้ไม่อาจเมินเฉยคำสั่งนี้ไปได้พวกเขาไม่ใช่ทหารถูกจ้างในอาณาจักรแต่เป็นทหารส่วนตัวถูกว่าจ้างโดยฮาวฮาวคือนายจ้างเป็นคนจ่ายค่าแรงงานหากขัดขืนตรงนี้จะไม่มีคนจ่ายค่าแรงให้พวกเขาแม้พวกทหารส่วนตัวจะรู้สึกแค้นเคืองนายจ้างจอมป่าเถื่อนแต่ก็ยอมเดินทัพยามกลางคืนอย่างช่วยไม่ได้เนื่องด้วยไม่อาจเดินทางโดยไม่กินข้าวสักคำจึงพากันกินอาหารพกพาที่เตรียมเอาไว้เผื่อยามฉุกเฉินแต่เนื่องจากไม่ได้หยุดพักเมื่อไปถึงจุดหมายทุกคนต่างอ่อนระหวยโดยแดงพอไปบอกหาวว่าถึงหมู่บ้านนั้นเป็นที่หมายแล้วปรากฏว่าหาวกำลังหลับไหลอยู่ภายในรถม้าภาพนั้นยิ่งกระตุ้นความไม่พอใจของพลทหารส่วนตัวแต่หาวไม่ได้สังเกตแม้แต่น้อยเฮ้อถึงแล้วหรอถ้าอย่างนั้นรีบจัดการพวกมังกรสิหาวทำท่าว่าจะใช้งานพลทหารส่วนตัวที่กำลังอ่อนล้าต่อเนื่องโดยปราศจากคำขอบคุณทหารส่วนตัวถึงกับแผ่จิตสังหารออกมาชั่ววูบทว่าเขาสะกดกั้นความรู้สึกนั้นสุดกำลังแล้วรายงานหาวขอรายงานครับมาถึงหมู่บ้านแล้วแต่ไม่เจอมังกรเลยว่าไงนะหมายความว่าไม่มีมังกรจู่โจมหรอไม่ครับหมู่บ้านโดนทำลายน่าจะมีการจู่โจมของมังกรเกิดขึ้นแต่ตอนนี้ไม่เห็นร่างมังกรครับพวกชาวบ้านก็ทำงานกันอยู่ในหมู่บ้านน่าจะขับไล่พวกมันไปได้แล้วนี่มันอะไรกันหาฉันคนนี้อุตส่าห์ทอมาด้วยตัวเองแท้ๆนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะถึงจะพูดแบบนั้นการจู่โจมของมังกรคงไม่ได้รุนแรงอะไรมากกับพูดซะฟังดูโอเวอร์นี่ต้องเป็นแผนการทำลายจุดยืนฉันไม่ผิดแน่ทหารส่วนตัวถึงกับพูดอะไรไม่ออกเมื่อได้ฟังคำพูดของฮาวทหารส่วนตัวบอกเขาแล้วว่าหมู่บ้านโดนทำลายหมายความว่าต้องมีมังกรบุกเข้ามาในหมู่บ้านอย่างแน่นอนหากโดนมังกรบุกหมู่บ้านจะเกิดอะไรขึ้นฮาวไม่เข้าใจหรือไงทหารส่วนตัวมองท่าทีของฮาวดูเหมือนว่าจะไม่เข้าใจจริงๆเมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นทหารส่วนตัวจึงตัดสินใจทอดทิ้งฮาวจะปฏิบัติหน้าที่จนกลับไปถึงอี้หลงแต่พอแค่นั้นไม่อยากอยู่กับนายจ้างแบบนี้ไม่อยากอยู่กับเจ้าหนี้มากกว่านี้อีกอย่างดูจากท่าทางนั้นแล้วทำให้เดาคำพูดต่อไปของเขาได้ไม่ยากไร้สาระเฮ้ยรีบกับอี้หลงกันเข้าใจแล้วครับคำพูดของฮาวเป็นไปตามการคาดเดาของทหารส่วนตัวไม่ได้แยแสพลทหารส่วนตัวที่อ่อนล้ากายใจเพราะเดินทางทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ได้หยุดพักฮาวพูดเรื่องที่อยากพูดจบแล้วก็รีบปิดประตูรถม้าหลังจากทหารส่วนตัวทุกคนพากันเขม็นรถม้าของฮาวก็เริ่มเดินทางกลับอย่างช้าๆตอนนั้นทหารส่วนตัวที่ล่วงหน้าเข้าไปดูลาดเลาในหมู่บ้านได้ฟังเหตุการณ์ส่วนหนึ่งมาจากปากของชาวบ้านแต่รายงานดังกล่าวไม่ได้ถูกรายงานให้แก่ฮาวซึ่งสูญเสียความเชื่อใจไปหมดสิ้นหากเวลานี้ได้ฟังสถานการณ์ของหมู่บ้านเขาอาจเตรียมแผนรับมือได้ระดับหนึ่งแต่ว่าหาวไม่ได้ฟังรายงานนั้นและอยากรีบกลับอี้หลงรีบกลับไปแก้แค้นพวกข้าราชการที่ตำหนิตัวเองเพราะไปหลงเชื่อข่าวปลอมในหัวของเขามีแต่เรื่องนั้นเนื่องจากไม่ได้รีบเร่งเท่าขาไปขากลับจึงอนุญาตให้ตั้งค่ายพักแรมหาวเองก็นั่งรถม้ามาทั้งวันเลยอยากนอนในเต็นท์บ้างด้วยเหตุนี้สามวันหลังออกจากเมืองหลวงอี้หลงหาวก็กลับมาจากหมู่บ้านซึ่งโดนมังกรจู่โจมในจังหวะนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นขบวนรถม้าหยุดลงชั่วคราวตรงหน้าประตูเข้าเมืองหลวงจู่ๆประตูรถม้าหาวพลันโดนเปิดจากข้างนอกผู้ที่เปิดประตูคือทหารกองทัพที่ป้องกันประตูเมืองหลวงนี้หา แกทำอะไรคิดว่าฉันเป็นใครกันเปิดประตูรถมาโดยไม่ได้รับอนุญาตห่าวตะคอกเสียงโมโหใส่พฤติกรรมไร้มารยาทดังกล่าวหากแต่ทหารผู้โดนตำหนิกลับตอบกลับโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยนแน่นอนว่ารู้สิครับท่านห่าวเฮ้รู้แล้วยังกล้าเสียมารยาทแบบนี้อีกหรอควรบอกว่าเพราะเป็นคุณต่างหากถึงได้ทำแบบนี้ครับทหารพูดก่อนจะคว้าอกเสื้อของห่าวแล้วลากเขาลงจากรถมาฮะเฮ้ยหยุดนะทหารจับห่าวมัดมือไพล่หลังไม่รับฟังคำทักท้วงของห่าวแม้แต่น้อยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยพวกแกมัวเหม่ออะไรอยู่อีกรีบรีบช่วยฉันสิแม้จะสั่งพวกทหารส่วนตัวไปแบบนั้นพวกทหารส่วนตัวกลับไม่ยอมกระดิกตัวสักนิดห่าวมองภาพนั้นแล้วกัดฟันทำท่าจะตะโกนอะไรบางอย่างแต่ทหารที่จับตัวห่าวพูดกับเขาเหมือนหัวเราะเยาะเย้ยพวกเขาไม่เคลื่อนไหวหรอกนำซ้ำยังช่วยนำทางมาถึงรถม้าที่แกนั่งอยู่ด้วยเอ๋ห่าวตกตะลึงกับคำพูดของทหารพางมองไปทางพวกทหารส่วนตัวอีกครั้งใบหน้าพวกนั้นปรากฏรอยยิ้มเยาะหัวเราะเยาะขณะมองคนเป็นนายจ้างอย่างตนโดนจับกุมตัวจะเจ้าพวกนี้ไอ้พวกทรยศเขาตะโกนแบบนั้นดังลั่นไม่มีใครทำท่าสำนึกผิดเลยสักคนจิตใจของห่าวโมโหจนแทบคลุ้มคลั่งเอาล่ะท่านห่าวท่านถูกตั้งข้อหาและตกเป็นผู้สงสัยขอคุมตัวไปถึงตำหนักยูโคทั้งแบบนี้เลยนะทหารเอ่ยแบบนั้นแล้วให้ห่าวขึ้นรถม้าของกองทัพในสภาพโดนมัดจากนั้นจึงมุ่งไปยังยูโคหนึ่งในทหารส่วนตัวของห่าวเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นและพูดว่าเฮ้อสมน้ำหน้าใบหน้านั้นเผยรอยยิ้มสะใจและก็ขอจบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ